เทวนาคาสวัสดีครับ วันนี้เรามาแอบบอกเคล็ดลับความปัง โดยการทำพิธีอาศิรวาท พิธีเสริมความมงคลให้กับชีวิต คือการนำขี้ผึ้งมาห่อด้วยสายสิญจน์ตามขนาดวาของผู้กระทำ จากนั้นเรามาคลึงขี้ผึ้งให้เป็นทรงเทียนกันครับ ต่อจากนั้นเราจะนำผ้ายันมาห่อเทียนอีกหนึ่งทบครับผม เมื่อเราห่อผ้ายันเสร็จ เราจะนำขี้ผึ้งมาห่อทับอีกหนึ่งชั้น และแปะทองเป็นอันเสร็จครับผม นำเทียนไปจุดบูชาเพื่อเสริมความสิริมงคล ความปัง โชคลาภ อำนาจวาสนา และเพื่อทางเดินของชีวิตที่สว่างไสว ดั่งแสงเทียนที่จุดยามค่ำคืนขึ้น 15 ค่ำ